สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สุมินี้เลขคนดังบ้านสวายค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดลัดค่ะ2ตัวบนมี 2 3 2 7 3 5 7 3 5 2 6 5 5 7 6 7 ค่ะ ต่อมาแอดยออินเตอร์ค่ะวิ่งบนให้เด่น2เด่น8 3ตัว2 8 3 2 8 5 2 8 6 2ตัว8 5 8 6 2 5 2 6วิ่งล่างให้เด่น5เด่น9 2ตัวล่าง5 3 5 9 3 9 4 9ค่ะ ต่อมาแอดแสงเดือนค่ะ2ตัวบนมี4 8 4 1 4 2 0 5 0 6 0 7 1 3 6 1 7 1 3 2 6 2 7 2ค่ะ ต่อมาแอดนิดค่ะ2ตัวล่างมี1 0 1 2 1 4 1 6 1 7 2 5 2 6 2 9 5 0 5 2 5 3 5 6 5 8 9 2 9 4 9 6 9 9ค่ะ ต่อมาสวนแตงค่ะวิ่งให้เด่น9เด่น8 2ตัว9 0 9 1 9 2 9 4 8 2 8 3 8 5 8 7 3ตัว5 9 4 5 9 1 6 0 2 6 0 5 3 8 5 3 8 7 3 5 4 6 5 4ค่ะ ต่อมาล็อกด่วนสายทหารค่ะวิ่งให้เด่น9 3ตัว9 5 0 9 3 5 9 3 7 2ตัว9 5 5 9 9 3 3 9 9 7 7 9 9 2 2 9ค่ะ ต่อมาแอดบนดินแผ่นฟ้าค่ะให้เด่น1เด่น2เด่น3เด่น4เด่น5เด่น6เด่น7เด่น8ค่ะ ต่อมาแอดนภัสค่ะชุดโต๊ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาซุมาอี้ค่ะวิ่งล่างให้เด่น3เด่น7 2ตัวล่าง3 7 0 7 6 7 3 8 0 8 6 8 3 9 0 9 6 9ค่ะต่อมาคนคอหวยค่ะวิ่งบนให้เด่น3เด่น4 3ตัวบน4 3 7 6 3 7 8 3 7 6 3 4 1 3 4 8 3 4 6 1 4 0 1 4 7 1 4 8 1 4ค่ะ ต่อมาแอดไปเล่ค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาตำราเรียกทรัพย์ค่ะเข้ามา2งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า503และ03บนงวดนี้3ตัว209 197 2ตัว2009 92 19 97 71ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าค่ะวิ่งบนให้เด่น7 3ตัว178 175 875 518 087 2ตัว7175 7818ค่ะส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น1เด่น5ค่ะ2ตัว1 0 1 2 1 4 1 7 5 0 5 2 5 4 5 7 8 0 8 2 8 4 8 7ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ